คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด สถิติหวย งวด 1 เมษายนย้อนหลัง 10 ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2556 รางวัลที่ 1970618 เลขท้าย 2 ตัวบน 18 เลขท้าย 3 ตัวบน 618 เลขท้าย 2 ตัว 10 เลขท้าย 3 ตัว 738 เลข 391 เลข 870 เลข 578 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2557 รางวัลที่ 1472270 เลขท้าย 2 ตัวบน 70 เลขท้าย 3 ตัวบน 270 เลขท้าย 2 ตัว 05 เลขท้าย 3 ตัว 755 เลข 283 เลข 393 เลข 577 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2558 รางวัลที่ 1051095 เลขท้าย 2 ตัวบน 95 เลขท้าย 3 ตัวบน 095 เลขท้าย 2 ตัว 22 เลขท้าย 3 ตัว 285 430 191 364 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2559 รางวัลที่ 1109767 เลขท้าย 2 ตัวบน 67 เลขท้าย 3 ตัวบน 767 เลขท้าย 2 ตัว 52 เลขหน้า 3 ตัว 888 959 เลขท้าย 3 ตัว 403 975 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2560 รางวัลที่ 1412073 เลขท้าย 2 ตัวบน 73 เลขท้าย 3 ตัวบน 073 เลขท้าย 2 ตัว 85 เลขหน้า 3 ตัว 131 787 เลขท้าย 3 ตัว 638 924 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2561 รางวัลที่ 1392785 เลขท้าย 2 ตัวบน 85 เลขท้าย 3 ตัวบน 785 เลขท้าย 2 ตัว 8 0 เลขหน้า 3 ตัว 020 057 เลขท้าย 3 ตัว 500 709 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2562 รางวัลที่ 1066720 เลขท้าย 2 ตัวบน 20 เลขท้าย 3 ตัวบน 720 เลขท้าย 2 ตัว 92 เลขหน้า 3 ตัว 546 390 เลขท้าย 3 ตัว 285 852 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2563 รางวัลที่ 1605704 เลขท้าย 2 ตัวบน 04 เลขท้าย 3 ตัวบน 704 เลขท้าย 2 ตัว 70 เลขหน้า 3 ตัว 558 692 เลขท้าย 3 ตัว 557 861 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 รางวัลที่ 1028866 เลขท้าย 2 ตัวบน 66 เลขท้าย 3 ตัวบน 866 เลขท้าย 2 ตัว 95 เลขหน้า 3 ตัว 186 499 เลขท้าย 3 ตัว 835 938 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 รางวัลที่ 1571688 เลขท้าย 2 ตัวบน 88 เลขท้าย 3 ตัวบน 688 เลขท้าย 2 ตัว 53 เลขหน้า 3 ตัว 170 430 เลขท้าย 3 ตัว 670 725 เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี